กับสบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบัตสกูทุกคนบอชิวภายในและกต่างประเทศแม่สมบังกันยินดีตอนรับเขาซู่ซองแม่สมบังตะแนวเนาะทุกคนโดยเมื่อนี้ก็มากับบรรยากาศค่อยคำยามแรงอ่ามาอัดคลิปให้เอซเบองเนะาะภาพบรรยากาศยามแรงที่บ้านของแม่สมบังเป็นได้เนะเตยเนะทุกคน ก่อนอื่นก็ไเมชวังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไม่ชวงังชาแนลหน่เด้อทุกคนเด้อโดยไม่สวังก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดเบิ่งกดติดตามให้ช่องเมชวังโดยแอก้กะถ้าหากว่าไม่สวังเว่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายๆเด้อทุกคนเด้อโดย อ่าเมื่อนี้ก็มากับบรรยากาศชีแบบชอยเซแลเนาะทุกคนบ,บอบอล่าเรื่องปันไดนขึ้นหอดชาชมวังอ่ายังบอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวแม่ชมวังกอืมืกี้ขึ้นหอดแห้งเนาะทุกคนก,นก,นนนกคนัจนว่า,ออาจะบออคลิปแล้วมาเนี่ย มันเป็นมเมื่อยทุกคนเเป็นมเมื่อยจนไม่เจริญชวันในอะไรบ่บ่ถึกเนาะเป็นห่วงลูกในกระปานั่นทุกคนเมนี่ก็เลยมาอัดคลิปเนาะอัปเดตให้ชาวสมหวังเบิงบ่งเพื่อเพิ่นจีคึ้ทอดในเพิ่นกำใหมไวา้เนาะทุกคนโดยเดี๋ยวแมื่อวังก็จะไปถ่ายอันจำพวกลูกเต้าเนาะให้เบิง่งเนาะโดย ลูกเต่าของเพิ่นก uh. wow. ็เนี่ยสาวสมบัติลูกเต่าเจ้ากำลังกัดกันอยู่เนาะไม่ยังเอาบึงนังอีกสบายดีเอฟซีคนไหนจ้ะสบายดีคนกำลังอัดคลิปอยู่ได้นี่นะเจ้าเฮียยังเนี่นคยกำลังคุยกับลูกสาวอยู่ว้าลูกสาวสุดคนเมืองแน่พอจังนานมาสบายดีเอฟซีแม่ไง ngám bên này LÀ, là chốt đâu mà ngam đâu, chốt nhắm vào đèn bật này. quá chốt nhắm thanh đèn khác thì giờ nãy. Ở đây có gì vậy? Ở đây có gì ินฮอดลูกแหงมือจ้ะกินฮอดเยอเนาะกินฮอดยื้อะไรทุกคนมาถวนี้สมวันนมาเดินแล้ว bưng lúc xào năm nằm cắn thôi con ờ ờ ok uh, ok ờ uh. ờ uh, uh. มื้อนี้ก็มาอัดคลิปให้ FC เบิ่งอีกเนาะเฮ้ยอันเป็นได้ความรู้สึกจ้ะหลังจากลูกสาวไปหึงเติบแล้วยังบ่กลับนอนหลับอยู่บ่นอนหลับอยู่นอนหลับอยู่นะเออแต่หากกมีความคินฮอดคินถึงแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถึงอันหักๆก็เป็นห่วงเพิ่นแหละโดยเป็นห่วงเพิ่น พอแล้วก็เห็นคอมเมนต์บ่หรือว่าแนา่แน่มีลูกสาวเนาะมีลูกสาวกับเป็น่วงธรรมด,ดาว่อไมพี่นอ้องเลยก็มีลูกชายเข่ากับสี่เป็นทวงอยู่แต่หะกกับสี่สม้ซำลูกู้ยญ,ญิ่งเนาะมูซำลูกู้ยญิง่งเป็นทวงการกินการยูเพิ่นแน่เนะาะพอแล้วก็ตอนอยู่ก็เฮ้ากะน,นา่งกะมีแต่ไปหาทายคลิปเนาะ หาแต่กิปมาเลยกะพอแล้วกะเป็นห่วงการกินกันอยู่กันกนรวางอยู่วางพักกนแล้วทุกอย่างเนาะทุกอย่างแล้วก็ยังใครในแต่ว่ามีเบาวซโยไปน้ำเนาะเอ้ยคันบุมีเบาะเยโยไปน้ำเนี่แห้งเป็นห่วงแห้งถึงอ้ยไปน้ำแล้วแต่เบิรนเนี่ยคำคำโทรคำโมมาก็ยันไปน้ำอยู่ยเ่อหพี่น้องเหยยนมาเด้อยันผอวงผิ้วไปน้ำหลังเลยเนาะ กะได้โทรถามมาแล้วเมื่อกี้เนาะแมนโทรถามโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นกะเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่กลับเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเพื่อนว่ายังเพิ่นมีงานไปเดินเนาะทุกคนเพิ่นกะอะไรกับไปหาถ่ายคลิปพร้อมและถ่ายคลิปเน่ทำความฝันของของนางและอะไรกะพ่อแม่กะ มีแต่คอยให้กำลังใจแลไรก็คอยเป็นห่วง <c oughs> เพิ่นอยู่บ้านนี่แหละเนย้าเพิ่นไปสิวานี่นะไปพัฒนาตัวเองกับแม่นเนาะ <c oughs> ให้หาประสบการณ์เนาะ <c oughs> ต่างให้นางไปหาประสบการณ์กับแม่เนย <c oughs> ไปพึกงพนนี่นแหละให้นางวอกกิ่งเนาะ <c oughs> แลไรก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนาะ เทากับมีแต่คอยรุ่นอยู่พี่แหละคอยเป็นห่วงอยู่พี่อเอ่าเอพซีถามมาว่าสาวสมวังกับบ่าวไซโยนี่เป็นแฟนกันบ่พอองตอบให้เพื่นอนแน่ <c oughs> กะน้ำคลิปเพิ่นเพิ่นกับบอกหลายหลายคลิปเนาะประมาณอสองคลิปบ่สองคลิปสามทั้งคลิปแม่เนาะกะบบอกแล้วเนาะว่าบา่บาวไซโยกับสาวสมวังหัน <c oughs> เป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันเนาะอือคือบาสิโยกะเป็นน้องของแม่สุวังนี้โดยคําว่าคําว่าสุวังห้องกะหน้าบาวเนาะอือนาบาวโดยภาษาไทยห้องนาบาวอือนาบาวบาสิโยน่ะเป็นน้องแท้ๆของแม่สุวังทุกคนเอ้ยอือพวกเฮาบ่ได้ตัวบ่ได้อ่ําเด้อเนาะจักสิตัวไปเพื่อหยังผู้ลงคนก็ว่าว่าตัวอ่าเนาะ อ่าเป็นผัวเป็นเมียกันก็บ,บอกโลดว่ะมันโมเมนเนาะทุกคนเนาะแจ็ค <c ười> ช,ชิว่าเนี่ยไหนไม่เนาะความจริงก็คือความจริงอย่างแหละโมเมนพี่น้อง,องเอ้ยวันแรกอะคำคำคำโมเสาระกับแจ็กชิว่าเนี่ยไหนเนาะคำโมเชื่อก็มาเบิงนะ้งเนาะพิถี่านั้นแหละแมนมาหลินเฮื่อหลินซ่นนานกันกนอ,อ่านชิวกัอ่านอ่านเบิ้งสังเกตเบิ้งกัอ่านชีวุอะไรเนาะแมน คำอธิบายไปกะมันกะบบจบโบสิ้นเนาะมบชุดเนาะขันคนบบเชื่อเหตุยังไงกับโบเชื่อนะเว้ยบบเชื่อแม่เอาคว้มจริงมาพิสูจน์กันแล้วกันเนาะดยเบิ่งกันไปเรื่อยๆเอาะสั่นซะเดสำหรับวิดานอกยังก็เมือวานนี่นั่งขึ้นรถไฟใต้ดินนี้เฮ้ยคนว่าว่าลุกสาวว่าดังว่ะ ก็ตรงกับขอโทษขออภัยนะทุกคนเพราะว่าอยู่ทางเ่านะ่ะขี่รถนะก,ก็ปากโอบอ้อมไปได้ทุกคนเลยน่อยตอนในตอนนั่งขับขีาาบ่บอกหมอกรมันหนีนั่งกับผมมีไม้เลยบมมีไม้เออคข้ามาคขามาโบเพราะว่าดังกะยันเอฟซีว่ะตาสุวัณคือเสียงค่อยแท้ยัน,นยันยันองเอฟซีบรได้ยินเสียงยน่อยนางก็เลยว่าดังแนะ่เพราะว่านั่งหับผมมีไม้เนาะผมมีไม้ มีแต่มีแต่โทรศัพท์เนาะอืมมีแต่ถ่ายโทรศัพท์น่ะถ่ายโทรศัพท์ยัยงบมมีไม้คือวันคือเมืองโมงทุกคนเลย,เลยใส่เสียงแนอืมว่าเสียงดังแนอืมแต่นี่ก็ <laughs> โพงนี่ก็ข้อแหกแล้วเติบเลยแน่เต็มแม่ชมบังกับโพงเลยกะ <laughs> บมมีไม้ทุกคนเลยว่าวใช้โทรศัพท์อ๋อเนาะจะได้เห็นเต็นหนะคันย่างถ่ายภาพยางฉีไก่ในเมนบม่มมได้ยินเด้ทุกคนแต่ในยินก็ได้ยินค่อยๆเนาะ อ่าถ้าว่าไพเคยทายคลิปมาอาจสิฮู้ทุกคนคันบ่มีไม่แล้วว่ามันเป็นน,นียแหลนั่งกะตามเบิ้งนี่เงินกับสิบลายแล้วผมแม่พี่น้องอะสิหบหกเฮงอะเฮงอะไรกันบเอเออสักอย่งนั่นอะยังยังเฮงกับประมาณสองสามเมื่อไปนั่นแหละคือสิบเวิดงบเลายเนาะอคือสิบเวิดง <c ười> <c ười> บแรกขาดเพราะว่าถึงงบไปกับบลายเนาะ ตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้ใช้งบไปพูอใหญ่ใจดีนั่นเพิ่นออกบดน่ะเนาะคือจีเม่นหาก็มาใช้งบตัวเองขามาแต่เพิ่นนี่แหละเพราะว่าเขากับโบมีเงินแน่นะมีเงินแน่ว่าบบมีกับมีอยู่พ่อให่พี่น้องเลยแต่หางว่าลายน,ะนายนะพอได้ใส่ได้ซอยน่ะ อยากก้มคำเนืเฮหิตาก็อยากดำดำเนื้อบารทุกคนเอ้ยตาก็อยากดำดำเนื้อบรรทฮะมีอยากคุยกับเบบซีต่อโดยน้องพ่อแม่พี่น้องชำรับคลิปนี้กัแม่ชมวังที่ได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ชมวังในเด้อเนาะโดยไว้พบพ่อกันใหม่นในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่สมหวังกระโวงกับิไดรกาวค่ะบาส่าบ,บายดีสบ,บายดีบ,บายบ,บาย